เล่าหุ้น Alphabet บริษัทแม่ของ Google หนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดในโลก สวัสดีครับ พบกับสองหมอขอลงทุนอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเล่าหุ้นที่ชื่อว่า Alphabet ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Google หนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขาดำเนินธุรกิจด้านอินเทอร์เน็ตและบริการด้านเทคโนโลยี เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับอัตราส่วนทางการเงินเบื้องต้นของเขากันดีกว่าครับ พี อี ของเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ Price per book value จะอยู่ที่ หกจุดห้า Price to sale ratio จะอยู่ที่ เจ็ดจุดหก อาร์ โอ อี จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ เอ จะอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่มี dividend yield นะครับ ไม่มีการจ่ายปันผล ดี อี ratio ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ครับ ภาพด้านล่างนี้ก็จะเป็นรายได้สุทธิและกำไรสุทธิย้อนหลัง ห้า ปีนะครับ และนี่ก็จะเป็นกราฟที่แสดงเห็นว่าแนวโน้มรายได้และกำไรสุทธิของ Alphabet นั้นมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องครับ ในส่วนธุรกิจหลักของ Alphabet เนี่ย เขาดำเนินธุรกิจหลักในด้านการให้บริการ Search Engine ผ่าน Google การโฆษณาผ่าน Google Ads การให้บริการด้าน Cloud ผ่าน Google Cloud และแพลตฟอร์ม Android ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการที่ใช้ในอุปกรณ์มือถือทั่วโลก ผลิตภัณฑ์สำคัญของเขาคือ Google Search YouTube Google Cloud Google Map Google Play Android และ Google Ads ครับ แน่นอนว่าเพื่อนๆหลายๆท่านได้ใช้กันอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของลักษณะผลิตภัณฑ์และบริการเนี่ย Google Search ก็จะเป็นแพลตฟอร์ม Search Engine ที่ใหญ่ที่สุดในโลก YouTube ก็จะเป็นแพลตฟอร์มแชร์วิดีโอที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดในโลก Google Cloud เนี่ยก็จะเป็นบริการคลาวด์สำหรับการประมวลและจัดเก็บข้อมูล Android ก็จะเป็นระบบปฏิบัติการสำหรับอุปกรณ์มือถือที่ครองส่วนแบ่งการตลาดมากที่สุดในโลกอีกเช่นกัน ในส่วนของ Google Ads ก็จะเป็นแพลตฟอร์มการโฆษณาที่เชื่อมโยงผู้ลงโฆษณากับผู้ใช้งานผ่านการค้นหาและก็แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ในส่วนผลิตภัณฑ์บริการใหม่ล่าสุดของ Alphabet หรือว่า Google ก็จะมีแบรนด์ เอ ไอ นะครับ แพลตฟอร์ม เอ ไอ แบบสนทนาที่ Alphabet พัฒนาเพื่อแข่งขันกับ ChatGPT ของ Microsoft นั่นเอง Google Cloud เอ ไอ Tool เป็นการพัฒนาเครื่องมือ เอ ไอ ใน Google Cloud เพื่อช่วยให้องค์กรในกระบวนการทำงานเนี่ยมีการวิเคราะห์ข้อมูลและก็มีระบบอัตโนมัติที่ทันสมัยขึ้น นอกจากนี้ก็ยังได้มีการลงทุนโปรเจกต์ล่าสุดนะครับ โดย Alphabet เนี่ยเขาลงทุนอย่างมากในด้าน เอ ไอ และก็ Machine Learning ผ่านการพัฒนา Bard เอ ไอ และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์ที่มีความสามารถทาง เอ ไอ เพื่อรองรับความต้องการขององค์กร นอกจากนี้นะครับเขาก็ยังได้มีการลงทุนในเทคโนโลยี Quantum Computing และการวิจัยเพื่อพัฒนาคอมพิวเตอร์ควอนตัมให้เกิดขึ้นจริง ในส่วนของมุมมองการเติบโตนะครับ Google Cloud เนี่ยมีแนวโน้มการเติบโตในส่วนของ Cloud Computing จะเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างรายได้ของ Alphabet ส่วน เอ ไอ นะครับก็จะมีความสามารถทาง เอ ไอ ช่วยเสริมศักยภาพในการแข่งขันของ Google โดยเฉพาะในด้านการโฆษณาและการพัฒนาเครื่องมือ เอ ไอ สำหรับธุรกิจ ในส่วน YouTube และก็ Google Ads เนี่ยจะยังคงเป็นช่องทางสำคัญในการสร้างรายได้ให้กับบริษัทนะครับ ก่อนที่เราจะมาฟังความเสี่ยงเนี่ย ผมต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้น เป็นการเล่าหุ้นแบบเพื่อนให้เพื่อนฟังเท่านั้นเองครับ เอาละครับ เรามาพูดถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แน่นอนว่าความเสี่ยงในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของ Alphabet ที่ต้องเผชิญจากการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็น Amazon Microsoft หรือในธุรกิจอื่นๆ ทั้งด้านโฆษณาข่าวและ เอ ไอ ก็เป็นปัจจัยสำคัญต่อความเสี่ยงในรายได้และกำไรของบริษัท นอกจากนี้ก็ยังมีกฎระเบียบและก็การตรวจสอบ การควบคุมจากรัฐบาล การสอบสวนเรื่องการผูกขาด ก็จะเป็นผลกระทบต่อการเติบโตของ Alphabet นะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น และความเสี่ยงอีกตัวหนึ่งคือความเสี่ยงทางด้านความปลอดภัยไซเบอร์ การโจมตีทางไซเบอร์ และการละเมิดข้อมูลมีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้ใช้แน่นอนครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆเราได้ในช่องทางต่างๆดังนี้ ขอบคุณครับ